ดูคลิปเยี่ยมชมโครงการก่อนที่คุณจะไปดูบ้านและคอนโดกลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พาคุณมาตากอากาศที่ชายหาดชะอำค่ะ กับโครงการที่ชื่อว่าบ้านทิวทะเล บลูแซฟไฟร์ แน่นอนที่นี่อยู่ในอาณาจักรของทิวทะเลเอสเตทค่ะ โครงการที่อยู่อาศัยบ้านพักตากอากาศ แล้วก็โรงแรมระดับ ห้า ดาวที่มีพื้นที่รวมกันทั้งหมดถึง หนึ่งร้อย กว่าไร่การเดินทางมาที่นี่ก็ไม่ลำบากค่ะ เพราะว่าขับรถจากกรุงเทพมหานคร มาตรงนี้ใช้เวลาเพียงแค่ สอง ชั่วโมงเศษๆเท่านั้นเอง รวมทั้งถัดจากโครงการไปอีกสัก สิบถึงสิบห้า นาที ก็คือตัวเมืองหัวหิน สะดวกสบายมากๆค่ะ เข้าไปดูโครงการกัน บ้านทิวทะเล บลูแซฟไฟร์ นะคะ เป็นโปรเจกต์การพัฒนาโซนที่สองในทิวทะเลเอสเตทค่ะ พื้นที่เฉพาะส่วนนี้จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ไร่เศษค่ะ แล้วก็ก่อสร้างเป็นคอนโดมิเนียมสูง สิบห้า ชั้น หนึ่ง อาคาร แล้วก็คอนโดมิเนียม low rise สูง สี่ ชั้นอีก สอง อาคาร จำนวนห้องพักทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ยูนิต แล้วก็ยังมีส่วนของหน้าหาดที่ติดกับชายทะเลที่บรรยากาศเป็นส่วนตัวมากๆด้วย แต่ถ้าวันไหนเบื่อที่จะเล่นน้ำทะเลนะคะ เชิญด้านนี้เลยค่ะ นี่คือ Facility ของโครงการเป็นสระว่ายน้ำ free form ที่มีความยาวมากกว่า ร้อย เมตรเลยทีเดียว แล้วก็บริเวณรอบๆสระก็คือลู่วิ่ง jogging track เลือกได้เลยค่ะว่าจะชอบแบบไหน ยังไม่พอค่ะ ยังมีส่วนของ Beach Club นั่นก็คือมีทั้งมุมนั่งเล่นพักผ่อน มี fitness room มี steam room แล้วก็มีห้องสมุดให้ด้วย โอ้โห เรียกได้ว่าสำหรับที่นี่มีครบทุกอย่างไปดูห้องพักกันค่ะ การออกแบบอาคารของบ้านทิวทะเล บลูแซฟไฟร์ นะคะ จะออกแบบให้เป็น single corridor แบบนี้ค่ะ นั่นก็คือด้านหนึ่งก็จะเป็นผนังเป็นทางเข้าห้องนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นพื้นที่เปิดโล่งค่ะสำหรับห้องพักของบ้านทิวทะเล บลูแซฟไฟร์ นะคะ มีให้เลือก สาม type ค่ะ ก็คือเริ่มจาก หนึ่ง ห้องนอนพื้นที่ประมาณ สามสิบหก ตารางเมตร ขึ้นไปจนถึง สาม ห้องนอน พื้นที่ใช้สอยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ตารางเมตร ส่วนเป้าหมายของเราในวันนี้ค่ะเป็นไซส์กลาง สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย เจ็ดสิบ ตารางเมตร ด้านนี้ค่ะ วับ ว้าว ประตู สอง ชั้นอีกแล้วค่ะ มีทั้งบานทึบแล้วก็บานโปร่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราเปิดบานทึบปุ๊บ บานโปร่งก็จะสามารถรับลมโฟลว์เข้าไปในห้องได้อย่างเต็มที่ มาแล้วค่ะ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ เจ็ดสิบ ตารางเมตร ห้องนี้เป็นห้องขายแบบ fully furnished นะคะ เพราะฉะนั้นเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างได้ไปเหมือนห้องตัวอย่างเป๊ะเลยทีเดียว ตั้งแต่ pantry ชุดนี้ค่ะ นี่คือ pantry ที่เตรียมไว้ให้นะคะ มีเตาไฟฟ้าแล้วก็ hood ดูดควัน ส่วนโต๊ะทานอาหารก็เป็นแบบที่ดูสบายๆ แล้วก็เข้ากับบรรยากาศของการพักผ่อน และด้านนี้ก็คือพื้นที่ที่สำคัญที่สุดค่ะ เป็นยังไงคะ Living Room โซฟารูปตัว L วางไว้นั่งพักผ่อนอย่างสบาย แล้วก็แน่นอนจะต้องอยู่ติดกับระเบียงที่เราสามารถชมวิวของห้องเราได้อย่างเต็มที่ วิวเป็นยังไง ออกมาดูค่ะ ว้าว โอ้โห ดูบรรยากาศค่ะ ต่อเนื่องจากห้อง Living นะคะ จะเป็นส่วนของห้องนอนเล็กค่ะ ดูค่ะ หน้าต่างที่เขาให้จากพื้นจรดเพดาน แล้วก็ที่สำคัญกั้นความเป็นส่วนตัวด้วยบานสไลด์ขนาดใหญ่ ระหว่างทางที่จะไป Master Bedroom ก็จะมีส่วนของห้องน้ำกลางค่ะ เอาไว้ให้ส่วนของ Living แล้วก็ห้องนอนเล็กได้มาใช้งานได้อย่างสะดวก โห Master Bedroom ค่ะ นี่คือเฟอร์นิเจอร์ที่จัดเตรียมไว้ให้ได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็น Master Bedroom ที่น่านอนมากๆ วางเตียงไว้ใกล้กับหน้าต่างบานใหญ่ เต็มผนังเลยทีเดียว ปลอดโปร่งที่สุด ตื่นขึ้นมาปุ๊บ เห็นวิวสวนสวยได้เลย แล้วก็ด้านนี้มีห้องน้ำส่วนตัว บ้านทิวทะเลบลูแซฟไฟร์เป็นคอนโดตากอากาศที่อยู่ริมชายหาดที่มีความเงียบสงบแล้วก็เป็นส่วนตัวมากๆค่ะ แต่ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศไปมีสีสันชีวิตที่รื่นรมย์ของตัวเมืองหัวหิน ก็ไม่ใช่เรื่องยากเพราะว่าอยู่ใกล้กันนิดเดียวเท่านั้นเอง ขับรถจากกรุงเทพมหานครมาถึงที่นี่ก็ใช้เวลาไม่นานไม่ทำให้เราเหนื่อยหรือว่าเพลียจนเกินไป โครงการก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังมองหาบ้านพักตากอากาศดีๆ เกรดพรีเมียมต้องเข้ามาดูที่นี่ค่ะ บ้านทิวทะเลบลูแซฟไฟร์วันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ